สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้วเย้ วันนี้ก็กลับมาพบกันในคลิป speed build กันอีกแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะคะ ที่เสนอไอเดียการสร้างบ้านเข้ามานะคะ เราอะเห็นเกือบทุกจะไอเดียแหละที่คุณผู้ชมบอกมานะคะ แต่ว่าเราก็พยายามสร้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสร้างแล้วมันไม่สวยเนี่ย เราก็จะไม่เอามาทำคลิปมันก็เป็นความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ความอยากทำให้คลิปมันออกมาดีที่สุด เราก็เลยพยายามเลือกบ้านหลังที่สวยๆ แล้วก็เอามาทำ voice over แล้วก็ทำเป็นคลิป speed build ให้ทุกคนดูกันนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าสร้างแล้วบ้านหลังไหนมันดูแบบดูไม่ค่อยน่าดึงดูดใจเท่าไหร่เราก็จะอัปโหลดไว้ให้ในแกลเลอรี่นั่นแหละ ก็อาจจะไม่ได้เอามาทำคลิป speed build นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่คุณผู้ชมขอกันเข้ามานะคะ ไม่ใช่คุณผู้ชมขอกันเข้ามาหรอกก็มีคุณผู้ชมบอกกันเข้ามาว่า ขอบ้านที่เป็นสีม่วงหน่อย บ้านที่เป็นสีม่วงพาสเทล ซึ่งบอกก่อนเลยว่าบ้านสีม่วงพาสเทลใน The Sims เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสร้างได้ยากนะคะ ไม่ใช่ว่ามันสร้างยากเพราะว่ามันเป็นบ้านนะ มันสร้างยากเพราะว่าในเกม The Sims เนี่ยมันไม่ค่อยมีสีม่วงพาสเทลนะคะ ก็เราก็เข้าใจว่าเทรนด์สมัยนี้มันก็อินกับอะไรที่เป็นสีม่วงสี lilac สีแบบลาเวนเดอร์อะไรอย่างนี้อะค่ะ แล้วก็พยายามตามเทรนด์มาอยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าทีนี้เนี่ยในเกม The Sims 4 เหมือนเขามีสวัสสีที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงอะเนาะ เพราะฉะนั้นการสร้างบ้านสีม่วงเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ ก็หลังนี้เนี่ยเราใช้เวลาสร้างไปทั้งหมดประมาณ 2 เกือบ 3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลาอยู่กับการเลือกสวอตสีนั่นเอง แบบว่าเลือกเฟอร์นิเจอร์สีไหนให้มันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามทำให้มันออกมาดูเป็นพาสเทลมากที่สุดนะคะ แต่ด้วยข้อจำกัดทางสวอตสีของเกมเนี่ย มันก็เลยทำให้อาจจะดูแบบว่าไม่ได้ม่วงพาสเทลแบบที่เป็นเทรนด์กันอยู่ตอนนี้นะ ก็จะเป็นม่วงพาสเทลแบบที่มีข้อจำกัดนิดนึงนั่นแหละ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่อยู่ใน tier เขาเรียกว่าอะไรนะ small house อะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีแพ็คอย่างเช่นแพ็ค tiny living อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้คุณประโยชน์จากการอาศัยในบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังเล็ก บ้านหลังนี้เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กมากขนาดนั้นนะคะ คุณผู้ชมมันก็เป็นบ้านขนาด 2 ห้องนอน คือตอนแรกเราตั้งใจทำให้มันมีแค่ 1 ห้องนอน แต่ว่า มันก็สามารถใส่เพิ่มไปได้อีก 1 ห้องนอนนะคะ เราก็เลยทำการอัดมันเข้าไปกลายเป็น 2 ห้องนอนนะคะ ก็เป็นบ้านที่สามารถบรรจุซิมได้ทั้งหมด 3 ตัว เป็นบ้านหลังเล็กที่ค่อนข้าง ใช้พื้นที่ได้แบบว่า สุดยอดมากๆไปเลยทีเดียวนั่นแหละ แล้วก็การตกแต่งเราก็บอกไปแล้วว่าบ้านหลังนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสีม่วงนะคะ เรา ใช้สีม่วงส่วนเฟอร์นิเจอร์อันไหนที่เราหาสีม่วงไม่ได้เนี่ยเราก็เลยใช้เป็นสีขาวแทนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบขาวๆม่วงๆแล้วตอนที่เราเลือกเฟอร์นิเจอร์เอามาใส่อะค่ะเราก็ใช้ฟิลเตอร์สีม่วงเข้าไปด้วยถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นกันเราก็จะกดไอตัวฟิลเตอร์สีให้มันโชว์แต่สีม่วงสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีมันก็จะมีสีที่แบบว่าเหมือนจะม่วงแต่ก็ไม่ม่วงมันจะม่วงแบบม่วงคล้ายๆชมพูอ่ะเพราะสีม่วงกับสีชมพูมันก็มีความแบบใกล้กันอยู่นิดนึงอะเนาะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นม่วงที่อ่อนมากๆมันก็ดูจะคล้ายๆสีชมพูไปเลยอะนั่นแหละมันก็เลยจะดูออกม่วงๆชมพูบ้างอะไรอย่างนี้เล็กน้อยแต่ว่าบ้านหลังนี้เราทำออกมาแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมากเลยนะคะมันเป็นบ้านที่ดูแบบว่าดูเล็กแต่ว่าดูมีความอบอุ่นแล้วก็น่ารักหวานแหววมากเพราะว่ามันเป็นสีม่วงที่แบบว่าม่วงอ่อนม่วงกับชมพูอะไรอย่างเงี้ยก็ทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะตอนนี้เราก็ทำการตกแต่งในส่วนของห้องนั่งเล่นอยู่เราก็กำลังตีกับการเลือกเฟอร์นิเจอร์อยู่นะคะตอนแรกเราว่าจะใช้เก้าอี้จากภาค Tiny Living ผสมกับเก้าอี้จากภาค Season แต่ว่ามัน swatch สีของภาค Season มันไม่ค่อยเข้ากับบ้านหลังนี้สักเท่าไหร่เราก็เลยเปลี่ยนไปใช้ไอตัวเป็นโซฟาสีขาวแล้วก็มีหมอนสีม่วงเข้ามาพวกผนังพรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกให้มันดูเป็นสีม่วงพาสเทลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้พรมมันนี้สักเท่าไหร่พรมที่ทุกคนเห็นอยู่ในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นนะคะมันเป็นพรมที่มาจากภาค Cats and Dog มั้งคะหรือว่าภาค Parenthood เนี่ยแหละมันเป็นอยู่ในสวัสสีที่แบบว่าชมพูเกือบจะแบบม่วงๆอ่ะคือมันแบบอ่อนมากๆเลยนะคะก็ไม่เคยใช้เลยสีนี้เพราะว่าเราไม่เคยสร้างบ้านสีนี้เลยนะคะก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เราไม่ได้จินตนาการว่าเจ้าของบ้านหลังนี้จะทำอาชีพอะไรเราก็เลยพยายามตกแต่งพื้นที่ให้มันดูเหมือนกับว่าใครจะมาอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ได้ก็จะมีคอมพิวเตอร์1เครื่องนะคะแล้วก็มีพื้นที่ข้างๆว่างๆเอาไว้ให้นั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยบ้านหลังนี้ก็มี สิ่งที่ entertain ซิมคุณได้แบบเกือบจะทุกอย่างเลยก็มีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีทีวีแล้วก็มี bookshelf ด้วยนะคะเป็นชั้นวางหนังสือนั่นแหละเราก็พยายามใส่ของที่มันดูจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของซิมเข้าไปให้เยอะมากที่สุดนะคะแล้วก็นี่โคมไฟบอลลูนอันนี้น่ารักมากจริงๆมันเป็นของแบบว่า base game มันเอาไว้สำหรับตกแต่งห้องเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าสีมันเข้ากับบ้านหลังนี้มากเลยแล้วก็เอามาวางข้างๆเตาผิงนะคะเตาผิงอันนั้นจากภาค Eco Lifestyle แล้วก็เราใส่เป็นฉากกั้นพื้นที่ห้องด้วยทุกคนจะเห็นว่าเราไม่ได้ทำห้องครัวของบ้านหลังนี้เป็นแบบว่ามี archway ปกติเวลาเราทำ ที่เป็นในส่วนของ ห้อง ครัวเนี่ยเราก็จะแบ่งห้องมันด้วย archway ซึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆกรอบประตูทะลุเข้าไปอีกห้องนึงแค่นั้นแหละแต่ว่าบ้านนี้เราทำการกั้นพื้นที่นะคะด้วยประตูแบบว่าเป็นประตูบานผลักอะไรเงี้ยก็ออกมาดูเป็นการแบ่งแยกพื้นที่ได้ดีนะคะแล้วเราก็ตกแต่งบ้านนี้ออกมาได้แบบอบอุ่นมาก นั่นแหละ พูดถึงไอตัวเมื่อกี้ก่อนไอฉากกั้นห้องตอนแรกเราอะไม่ได้คิดว่าเราจะใส่ฉากกั้นห้องไป ในตัวพื้นที่ตรงนั้น แต่พอเราลองฟิลเตอร์สีแล้วเราก็หาในตัว divider ไอตัวกั้นห้องอะค่ะ แล้วเราก็เจอไอตัวกั้นตรงนี้คือแบบน่ารักมากสีมันแบบดูแล้วแบบบาร์บี้ชัดๆเลยอะเราก็เลยเอามาใส่นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักดี แล้วก็ในห้องครัวของบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะออกแบบสไตล์ modern นิดๆนะคะ คือตัวบ้านด้านนอกเนี่ยมันเหมือนบ้านตุ๊กตาเลยอะทุกคน แล้วแบบ สีคือแบบใช่เลยอะบ้านตุ๊กตาด้วยความที่มันสีม่วงๆชมพูชมพู แล้วห้องครัวก็แบบเหมือนบ้านบาร์บี้ชัดๆเลยอะเอางี้ดีกว่า คือแบบก็น่ารักมากเลยนะ แล้วเราก็เลือกใช้ผ้าม่านอันนี้ด้วย ผ้าม่านอันนี้รู้สึกจะมาจาก base game นะคะ ก็เป็นผ้าม่านแบบที่เอามาประกอบกันได้ แบบว่ามันจะมีหลาย swatch นิดนึง แต่ว่าแต่ละ swatch เราก็ใช้อยู่แค่ไม่กี่อันนะเนาะ เพราะว่ามันเป็น swatch สีค่อนข้างที่จะแบบว่าฉูดฉาดนิดนึง เป็นสีที่แบบ vibrant มันเป็นสีที่ค่อนข้างใช้ยากกับบ้านบางหลังอะเนาะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เราก็เลือกเอามาใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเป็นสีที่เข้ากันพอดี แล้วก็มุมนี้เราทำเป็นพื้นที่คล้ายๆกับพื้นที่นั่งกินข้าวเล็กๆกันนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้มีพื้นที่นั่งกินข้าวแบบจริงจัง ก็จะมีไอตัวโต๊ะด้านข้างๆกับเตาผิง อันนั้นที่เราคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่นั่งทำงานอะแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่นั่งกินข้าวได้2คนอะไรเงี้ย ก็บ้านหลังนี้ก็ไม่มีห้อง dining แบบว่าเป็นห้อง dining เป็นกิจลักษณะอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นบ้านที่เล็กแต่ว่าใช้งานได้ทุกสัดส่วนจริงๆ คือทุกพื้นที่ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มฟังก์ชันนะเนาะ ห้องครัวก็มีครัวมีอ่างล้างมือ มีตู้เย็น มีอะไรครบถ้วนเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยก็ออกมาน่ารักดีนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยเราทำเป็นห้องนอนใหญ่ห้องหนึ่งที่สามารถบรรจุซิมได้2ตัว แล้วก็มีห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งซึ่งเราคิดว่าอาจจะเป็นห้องนอนของเด็กที่เป็น อยู่ในวัย teen นะคะ แม้ก็วัย child เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัวเตียงของ toddler ไป เพราะว่า ถ้าเอา toddler ไปไว้ชั้น2ของบ้านมันก็จะลำบากหน่อยต้องยกน้องขึ้นยกน้องลง ถ้าน้องแบบว่าไม่ปีนบันไดลงมาเองมันก็จะน่าสงสารนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างเสียเวลา เราก็เลยคิดว่าคนที่อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในวัย child ขึ้นไปนะคะ ก็จะแบบว่าสามารถเดินลงบันไดได้เองโดยที่ไม่ลำบากมากเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำเราใช้ตัวตู้ตัวนี้ ตู้นี้น่ารักมากเราไม่เคยเห็นสวอตสีนี้เลยอะเวลาเราใช้ไอตัว cabinet ในห้องน้ำอะค่ะไอตัวตู้เก็บของในห้องน้ำอะส่วนมากเราก็จะใช้เป็นแบบสีขาวไม่ก็สีน้ำตาลสีไม้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเราฟิลเตอร์สีดูอะแล้วมันก็มีสีม่วงอันนี้โผล่มา ซึ่งแบบน่ารักมาก ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่เสนอไอเดียนี้มา ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างลำบากในการหาสวอตสีนิดหน่อย แต่ว่าเราก็สามารถทำให้มันออกมาดูแบบว่าเป็นบ้านที่น่ารักได้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เองเราเริ่มย้ายขึ้นมาทำที่ชั้น2ของบ้านแล้ว ตอนแรกที่เราบอกไปว่าเราทำมันเป็น1ห้องนอน แต่ว่าเรารู้สึกว่าห้องนอนนั้นมันใหญ่เกินไป เราก็เลยแบ่งมันเป็น2ห้อง เพราะฉะนั้น floor plan การแบ่งห้องมันก็จะดูประหลาดๆนิดนึง แต่ว่ามันก็ออกมาดูดีใช้ได้เลยนะคะ ห้องนี้เราเริ่มตกแต่งเป็นห้องนอนของเด็กก่อน เราใช้เตียงจากภาค Eco Lifestyle นะคะ เป็นเตียงที่น่ารักมากเลยเป็นเตียงเดี่ยว แล้วก็มีสวัสสีค่อนข้างหลากหลาย คือมันมีความ หลากหลายของสีก็จริง แต่ว่าสีมันจะแบบว่าสีมันจะดู mute สีมันจะดูไม่ vibrant ก็คือการที่สี mute นี่ก็คือสีมันดูแบบสีมันดูมีสีแต่ว่ามันอ่อนนะคะ ถ้าสีที่แบบ vibrant ก็อย่างเช่นเตียงอันนี้ที่เราวางไปเมื่อตะกี้ค่ะ ที่แบบมีสีม่วงโดดออกมาเลยอันนั้นก็คือแบบว่า vibrant มากสีก็เข้มมาก เราก็เลย ตอนแรกเราอะหาเตียงคู่ที่มันแบบมีสีม่วงสวยๆไม่ค่อยได้ เราก็เลยเลือกใช้เตียงจากภาค season นะคะ ก็เป็นเตียงที่มีหมอนสีม่วงอยู่ก็โอเค ไม่ได้ดูแบบว่าม่วงจ๋าจนเกินไปนั่นแหละ แล้วเราก็ตกแต่งห้องเด็กก็มีตุ๊กตา มีพื้นที่นั่งเขียนหนังสืออะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็พยายามตกแต่งผนังให้มันดูแบบว่าดูมีความเป็นห้องเด็กมากที่สุดก็จะมีพวกโปสเตอร์ มีของแต่งข้างบนโต๊ะมีนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ออกมาน่ารักดี ห้องนี้ก็จะแบบว่าดูมีความสีม่วงๆสีชมพูนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้อยากให้มันดูแบบดูม่วงจ๋าหรือว่าแบบว่าชมพูจ๋าสีสันจ๋าอะไรขนาดนั้น เราก็เลยพยายามตัดสีนะคะ ด้วยไอตัวโคมไฟจรวดอันนั้นสีเหลืองๆ ก็ทำให้มัน match กับสีหมอนใบหนึ่งอะเนาะ มันมีหมอนสีม่วงแล้วก็หมอนสีเหลืองก็ออกมาเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องนอนของผู้ใหญ่2คนแล้ว หรือว่าใครอยากจะแบบว่าไม่ได้เอาผู้ใหญ่เข้ามาก็ใครก็ได้นะคะ ห้องนี้ก็ออกมามีความเรียบง่ายกว่าห้องเด็กนิดหน่อย ก็มีสีอยู่ที่เป็นสีม่วงอะเนาะ แล้วเราก็พยายามเลือกเฟอร์นิเจอร์อันอื่นให้มันเป็นสีขาวเพื่อที่จะแบบว่าไม่ได้ดูแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักเกินไปนะคะ ก็พยายามมิวบ้านมันนิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ห้องน้ำอีกอันนึงของชั้นบนบ้านแล้วก็ทำเป็นห้องที่มี shower เฉยๆนะคะ ก็บ้านนี้ไม่ได้มี bathtub นะคะ ไม่ได้มีแบบว่าอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่อะไรก็ แต่ว่าก็เป็นห้องน้ำที่สามารถใช้งานได้ดี แล้วเราก็พยายามเอาไอตัว cabinet อันนั้นมาใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยการย่อไซส์มันลงไปให้มันสามารถฟิตอยู่ในพื้นที่นั้นได้ก็ออกมาน่ารักดี แล้วเราก็ใส่ต้นไม้ในพื้นที่ว่างเข้าไปในบ้านด้วย เพราะว่าเราอยากให้มันมีสีเขียวแทรกนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่สมัยนี้เขาก็จะชอบปลูก house plant กันใช่ไหมคะ มันเป็นพื้นที่สีเขียวๆเล็กๆในบ้านที่ทำให้แบบว่ารู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างนี้ เวลาได้มองสีเขียวๆในบ้าน นี่ตอนนี้เราก็ยังไม่จบ เราก็พยายามยัดของเข้าไปให้เต็มห้องอยู่นะคะ <laughs> ด้วยการตกแต่งด้วยคัตเตอร์แล้วก็ shelf แล้วเราก็พยายามมองหาพื้นที่ว่างในบ้านดูว่าบ้านมันมีพื้นที่ว่างตรงไหนบ้าง เราก็พยายามใส่คัตเตอร์เข้าไป ซึ่งแบบว่าบ้านหลังนี้ไม่มีพื้นที่ว่างเลยจ้า ก็คือรกรกแบบมากที่สุดนั่นแหละ แล้วเราก็อัปโหลดบ้านหลังนี้ในแกลเลอรี่แล้วด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นเนี่ย ก็ไปดูได้ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เราก็จะทิ้ง gallery ID ไว้ให้ใน description แบบลิ้นพันกัน <laughs> แล้วก็จะทิ้ง gallery ID ไว้ให้ใน description box ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ โอเค ลิ้นไม่พันกันแล้วนั่นแหละ <laughs> ขออภัยด้วยทุกคนเราช่วงนี้เพิ่งตื่นนอนลิ้นก็เลยพันกัน นั่นแหละ แล้วเราก็ออกมาตกแต่งด้านนอกของตัวบ้านนะคะ ด้านนอกของบ้านเราก็จะใช้สีที่มาจากด้านในบ้านด้วย คือด้านในบ้านเราใช้สีม่วงที่แบบว่าม่วงดูแบบเหมือนจะชมพูนิดหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เอามาทาเป็นผนังบางส่วนของบ้านนะคะ ให้มัน represent การตกแต่งด้านในของบ้านนะคะ ทุกคนก็จะได้มองจากหน้าบ้านแล้วก็รู้ว่าอ๋อบ้านหลังนี้นี่เองที่มันใช้สีม่วงด้านในบ้านนั่นแหละทุกคน แล้วเราก็เลือกใช้หลังคาที่มันเป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆกับเป็นหลังคาโซลาร์เซลล์หรอ เราเอามาจากภาค Eco Lifestyle อะค่ะ ตอนแรกเราว่าจะใช้หลังคาที่เป็นแบบหลังคาธรรมดานะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีสีหรือว่าลายที่ถูกใจสักเท่าไหร่ เราก็เลยเลือกใช้นี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราใช้ก็ออกมาดูไม่ได้แบบว่าขัดหูขัดตามากสักเท่าไหร่นั่นแหละ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เราทำการปูพื้นที่แบบว่าเป็นทางยาวด้วยนะคะ เข้าได้ทางหน้าบ้านแล้วก็ไปทางข้างๆบ้านก็ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ปวดหัวมากการทำพื้นแบบนี้ เพราะว่าเราอยากให้ขอบของพื้นสีแดงๆอะค่ะทุกคนมันอยู่แค่ตรงขอบอะค่ะ เราไม่อยากให้มันเข้ามาอยู่ด้านในทางเดิน ก็เลยต้องใช้ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการสับเปลี่ยนทิศทางของเขาเรียกว่าอะไรนะกระเบื้องให้มันแบบว่าไม่มีสีแดงอยู่ด้านในก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลา แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าสวยมากเราชอบมากเลย นั่นแหละ ก็ออกมาน่ารักดี ด้านหลังบ้านของบ้านหลังนี้เนี่ยเราทำเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากก็พอที่จะทำให้ซิมคุณนะคะ สามารถที่จะแบบว่าไปเล่นน้ำได้ แล้วก็มี sandbox อันเล็กๆนะคะ เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นกระบะทรายหลอกๆอะเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีภาค Island Living เนี่ย มันก็จะเห็นเป็นทราย แล้วก็ ซิมของคุณเนี่ยสามารถไปบิวไอเนี่ย sand castle อะปราสาททรายสามารถไปสร้างปราสาททรายเหมือนแบบตอนเด็กๆเราไปเที่ยวทะเลแล้วเราก็เจอทรายแล้วเราก็ปั้นเป็นแบบว่าปราสาททรายขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็โดนคลื่นพัดแล้วก็พัง <laughs> อันนี้ไม่มีคลื่นนะคะ ก็มีแต่ ทรายนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านข้างนั่นแหละ ก็สามารถให้ซิมคุณไป สร้างปราสาททรายเล่นได้ในกระบะทรายนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีภาค Island Living เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง แต่ก็นั่นแหละ เราก็ทำเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นพื้นที่ play area เล็กๆอะเนาะ เผื่อว่าใครอยากเอาเด็กวัยชายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เขาก็จะแบบว่ามีกิจกรรมอื่นให้เล่นนอกจาก ที่จะเล่นอยู่แต่บนบ้านก็มีพื้นที่นอกบ้านให้เล่นด้วยนะคะ นี่ไงกระบะทรายที่เราบอกแล้วเราก็ใส่เป็น toy box กล่องของเล่นอันเล็กๆ แล้วก็มีบ้านตุ๊กตาอีกหนึ่งอันด้วยนะคะ ก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นเล็กๆ ซึ่งไอ้บ้านตุ๊กตาเนี้ยทำมาจากลัง ถ้าเกิดว่าทุกคนซูมดูดีๆ นั่นแหละ มันก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อย practical สักเท่าไหร่ในชีวิตจริง เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนฝนตกกระดาษลังคุณก็จะเปียกแล้วมันก็จะยุ่ยแล้วมันก็จะเล่นไม่ได้แต่นี่มันในเกม The Sims ไงทุกคน เพราะฉะนั้น ผมจะแคร์อะไรล่ะครับ <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนั้น แล้วเราก็ทำการตกแต่ง landscape รอบๆบ้านด้วยต้นไม้นะคะ บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้รกอะไรมากมายขนาดนั้น เราก็พยายามทำให้มันดูเป็นระเบียบนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าด้วยความที่บ้านมันออกมาดูแบบว่าน่ารักแล้วอะเราก็เลยอยากที่จะใส่แบบว่าดอกไม้อะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าต้นไม้สีเขียวๆไปให้บ้านมันดูมีสวนมีสัดส่วนมั่งอะไรมั่ง เราใช้ดอกลาเวนเดอร์เยอะมากเลยในบ้านหลังนี้ เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เป็นสีม่วง แล้วดอกลาเวนเดอร์มันก็สีม่วง แต่มันก็ไม่ใช่ม่วงเดียวกับบ้านหรอก ดอกลาเวนเดอร์ในเกมนี้มันจะออกแบบว่า มีติ่งความสีน้ำเงินนิดนึง แต่ก็ออกมาน่ารักดี แล้วก็ช่วงนี้เราอินกับการใช้รั้วในโหมด debug มาก ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลาในการ search แต่ว่าก็ออกมาน่ารักดีนะคะ ก็เป็นรั้วแบบเป็นคล้ายๆกับเป็นแนวหินทึบๆอะไรเงี้ย วางหน้าบ้านก็สวยน่ารักใช้ได้เลยนั่นแหละ แล้วเราก็ตกแต่งต้นไม้รอบๆบ้าน มีสีเขียวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็การตกแต่งสวนของบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้มีอะไรบ้าง เราบอกไปแล้วว่าเราใช้ดอกลาเวนเดอร์ แล้วก็มีดอกไม้หน้าบ้านสีชมพูบ้างเล็กน้อยให้มันดูมีสีอื่นแซมขึ้นมาบ้างนะคะ กิจกรรมนอกบ้าน อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่กิจกรรมก็คือพื้นที่นั่งเล่นตรงระเบียง <laughs> นั่นแหละเราก็เอาโซฟาจากที่เราใช้ในบ้านมาแล้วก็วางด้านหน้าบ้านด้วยนะคะ ก็ให้มีพื้นที่นั่งเล่นเล็กๆข้างหน้าบ้าน เพราะว่าระเบียงตรงนั้นมันว่างพอดีแล้วเราก็ไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไป เราก็เลยใส่เป็นพื้นที่นั่งเล่นเล็กๆ แล้วเราก็รู้สึกว่ากำแพงด้านนี้มันโล่งไป เราก็เลยหาอะไรใส่เข้าไปหน่อยก็เป็นแบบว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ให้มันดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ทา terrain paint เข้าไปด้วย เพื่อที่จะทำให้บ้านมันดูมีมิติ แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ติดไฟรอบๆบ้าน เสร็จแล้วบ้านหลังนี้เป็นยังไงกันบ้าง เย้ เสร็จแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียดีๆอะไรในการสร้างบ้านเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปสร้างให้นะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย